จุดเริ่มต้นของระเบิดนิวเคลียร์ เสียงบรรยายช้าและจริงจังพร้อมเสียงประกอบก้องต่ำเบาๆ ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โลกกำลังอยู่ในภาวะสงครามและวิทยาศาสตร์ก็กำลังก้าวเข้าสู่เขตแดนใหม่เขตแดนของพลังทำลายล้างที่ไม่เคยมีมาก่อน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันออตโตฮอนและฟริตซ์ สเตรสแมนค้นพบว่าเมื่อยิงนิวตรอนไปยังธาตุยูเรเนียมมันสามารถแตกตัวและปล่อยพลังงานมหาศาลออกมานี่คือจุดเริ่มต้นของปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชัน ฟิชชัน สหรัฐอเมริกาตระหนักถึงศักยภาพของการค้นพบนี้และความเป็นไปได้ที่เยอรมนีอาจสร้างอาวุธนิวเคลียร์ได้ก่อนจึงเริ่มโครงการลับสุดยอดที่ชื่อว่าโครงการแมนฮัตตัน Manhattan Project ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง โครงการนี้เริ่มต้นอย่างจริงจังนักฟิสิกส์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างเจโรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์เข้ามาบริหารโครงการโดยมีเป้าหมายชัดเจน สร้างระเบิดที่ใช้พลังงานจากการแตกตัวของอะตอม วันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่ทะเลทรายรัฐนิวเม็กซิโกสหรัฐทำการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกในประวัติศาสตร์ชื่อรหัสว่า ทรินิตี้ ระเบิดลูกนั้นปลดปล่อยพลังงานเทียบเท่ากับระเบิด ที เอ็น ที หลายหมื่นตันแสงสว่างจ้าราวกับดวงอาทิตย์และคลื่นกระแทกที่แผ่ไปไกลหลายกิโลเมตรโลกได้เปลี่ยนไปตลอดกาล ไม่นานหลังจากนั้นระเบิดนิวเคลียร์สองลูกถูกทิ้งลงที่ฮิโรชิมาและนางาซากิในญี่ปุ่นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตนับแสนและสงครามโลกครั้งที่สองก็จบลง แต่การกำเนิดของระเบิดนิวเคลียร์ไม่ได้นำมาเพียงชัยชนะแต่มันยังเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่มนุษย์มีอำนาจทำลายโลกด้วยปลายนิ้วของตนเอง จากวิทยาศาสตร์สู่เงามืดของประวัติศาสตร์